เข้าสู่ช่วงน้องจะถามพี่หมอก็แค่
เข้าสู่ช่วงน้อง
เย
ตอบ้ คุณหมอคะรอยแตกลายอะค่ะมันมีทั้งหมดกี่ประเภทเหรอคะ
ครับ จริงๆพี่ว่ารอยแตกลายถ้าสำหรับพี่นะมันมีสองประเภทหลักๆเนาะก็คือรอยแตกลายที่เป็นลักษณะสีแดงกับรอยแตกลายขาวแล้วมันต่างกันยังไงพี่อธิบายอย่างนี้ว่ารอยแตกลายที่เป็นลักษณะสีแดงอ่ะแต่ว่ามันยังมีการอักเสบของชั้นผิวหนังอยู่นะแต่ว่าเกิดเป็นรอยแตกลายที่เป็นสีขาวแล้วเพราะว่าการอักเสบมันจบไปแล้วมันเหมือนกับเวลาน้องเป็นสิวอะน้องเป็นสิวแรกๆน้องก็จะสีแดงใช่ป่ะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำมันก็เป็นเรื่องของสีเหมือนกันประมาณนั้นเลย
แล้วทั้งสองแบบเนี้ยค่ะการรักษามันแตกต่างกันไหมคะ
การรักษาแตกต่างกันไหมจริงๆก็แตกต่างกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของสีแดงเงี้ยแปลว่ามันอยู่ในช่วงเฉียบพลันเนาะเราต้องมุ่งเน้นการรักษาที่ลดการอักเสบอย่างรวดเร็วก่อนซึ่งการลดการอักเสบเนี้ยมีหลายอย่างมากเลยเราสามารถทำได้หลายๆวิธีเนาะเช่นกลุ่มของเลเซอร์บ้างละนะครับการใช้ยาบางชนิดบ้างละเพื่อรีบลดการอักเสบการที่เราสามารถลดการอักเสบได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งทำให้รอยแตกครับมันมีขนาดเล็กลงเท่านั้นนะครับไม่ขยายตัวออกไปแต่ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นสีขาวไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโอเคตอนนี้มันเหมือนคล้ายๆกับเรารักษาแผลเป็นแล้วอะการที่เป็นสีขาวเพราะคอลลาเจนเนี่ยมันถูกทำลายไปหมดละสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องรีบฟื้นฟูตัวของคอลลาเจนมันขึ้นมาพยายามเติมเต็มให้คอลลาเจนมันกลับมาแล้วก็พื้นผิวที่มันขรุขระที่มันบุ๋มลงไปตรงนั้นครับเราต้องทำไงก็ได้ให้ผิวตรงนั้นมันเรียบเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าบางทีเราต้องรักษาซ้อนทับกันเหมือนกัน
งั้นแสดงว่าสีแดงรักษาง่ายกว่าสีขาวจริงไหมคะ
สีแดงรักษาง่ายกว่าสีขาวไหมไม่จริงมันมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะทั้งสีแดงเนี่ยเป้าหมายที่บอกเลยเราลดการอักเสบเป็นหลักทำไงก็ได้ให้รีบมันหายแดงที่สุดแต่ในขณะที่สีขาวอะเราต้องทำทั้งสองอย่างเลยทั้งกระตุ้นตัวของคอลลาเจนแล้วก็จัดการกับเม็ดสีให้มันฟื้นคืนชีพกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แปลว่าแบบถ้าสมมติว่าเป็นรอยแตกนานแล้วก็ยังรักษาได้อยู่
อืม ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรอยแตกนานเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคอลลาเจนมันหายไปอะแล้วก็แค่ไปจัดการทำไงก็ได้ให้คอลลาเจนมันกลับมาสีที่มันหายไปเม็ดสีที่มันตายจากการอักเสบในช่วงแรกอะทำไงก็ได้ให้มันกลับมาไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็ตามอะไงก็ตามมันก็ยังรักษาได้แต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าจะเอาให้ดีนะรีบรักษาตั้งแต่ช่วงที่มันยังเป็นสีแดงอยู่มันยังไม่เป็นสีขาวบางทีเนี่ยเราสามารถจัดการกับเรื่องของสีกับเรื่องของคอลลาเจนได้
แสดงว่ารอยแตกลายอะค่ะถ้าเราแบบใช้เลเซอร์ในการรักษาแค่อย่างเดียวหายไหมคะ
จริงๆมันไม่ใช่จริงๆเนี่ยการรักษารอยแตกเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมาแล้วก็จริงๆเราควรจะใช้หลายๆวิธีเข้ามารักษาด้วยซ้ำไปเหมือนเวลาน้องเป็นหวัดอย่างเงี้ยแล้วน้องบอกหมอว่าคุณหมอคะหนูมีหวัดอย่างเดียวแล้วหมอก็จ่ายยาแค่แบบแค่รักษาหวัดแค่แบบอันน้ำมูกอย่างเดียวเป็นอย่างเงี้ยจ่ายยาน้ำมูกอย่างเดียวเนี่ยโอเคน้ำมูกน้ำมูกน้องอาจจะแห้งก็จริงแต่ว่าเฮ้ยอาการเจ็บคอที่กำลังจะตามมาอาการคันจมูกที่มันตามมาหรืออาการไข้ที่มันตามมาเนี่ยถ้าหมอไม่รักษามันก็คงไม่ได้เป็นองค์รวมใช่ไหมการรักษารอยแตกเป็นแบบนั้นเลยครับอันนี้เวลารักษารอยแตกเนี่ยเลเซอร์เนี่ยโอเคอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการรักษาแต่เราต้องดูนะว่าเลเซอร์นั้นตอบโจทย์อะไรบ้างไม่ใช่ว่าเอาเลเซอร์ใส่เข้าไปอย่างเดียวอะเลเซอร์อาจจะช่วยกรอผิวช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแต่เราไม่ได้มี ผลิตภัณฑ์หรือว่าสารตั้งต้นที่จะกระตุ้นคอลลาเจนเลยอะเราเอาคอลลาเจนที่ไหนมากระตุ้นถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดสารบางตัวเข้าไปเพื่อเป็นสารตั้งต้นให้กับคอลลาเจนหรือว่าการฉีดสารบางอย่างที่เข้าไปเติมเต็มชั้นผิวอะมันก็จะช่วยตรงนี้ได้เช่นกัน เวลาสารสารหนึ่งเข้าไปในชั้นผิวของเราอะครับมันไม่ได้แบบแค่ไปเติมเต็มอย่างเดียวนะแต่มันจะไปส่งสัญญาณว่าเฮ้ยฉันแข็งแรงแล้วอะอยู่แข็งแรงแล้วยัง
คุณหมอคะรอยแตกลายอะค่ะมันเกิดจากการแค่หนูอ้วนอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม รอยแตกลายอะมันไม่ได้เกิดจากการที่แบบน้ำหนักเราเพิ่มเยอะๆอย่างเดียวจริงๆเนี่ย กลไกของรอยแตกลายมันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่ผิวหนังอะเรายืดแบบเร็วๆปรืดอะ น้องนึกออกเปล่าเวลาน้องเอาถุงพลาสติกมาแล้วน้องยืดใช่ป่ะมันจะยืดยืดยืดถึงจุดนึงแล้วมันคลาบฟึดแล้วมันไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะอันนั้นแหละคือสาเหตุของรอยแตกลายเหมือนกันเลยพลาสติกเกิดได้ยังไงผิวหนังของเราก็เกิดได้อย่างนั้นเหมือนกันมันคือคลากแล้วมันไม่ขดกลับมาอีกละอ่านั่นคือสาเหตุของรอยแตกลายเนี่ยรอยแตกลายเกิดได้จากหลายสาเหตุมากหนึ่งการที่น้ำหนักเพิ่มเร็วๆก็ได้น้ำหนักลดเร็วๆก็ได้ การยืดตัวก็ได้ในเด็กๆเนี่ยบางทีช่วงวัยรุ่นนะโอ้โหขามาแล้วแตกเต็มเลยเนาะหรือว่าจริงๆเนี่ยผิวหนังเราไม่แข็งแรงอ่ะมันก็ทำให้เราสามารถเกิดรอยแตกลายได้แล้วผิวหนังไม่แข็งแรงจากอะไรเช่นการใช้ยานี้เช่นการใช้ยาสเตียรอยด์เยอะจนเกินไปอ่าอันนี้ก็ทำให้เกิดรอยแตกลายได้หรือว่าเป็นโรคบางโรคที่สารเติมเต็มในชั้นผิวของที่เป็นของเขาเองอ่ะมันไม่แข็งแรงแล้วพวกนี้ก็จะเกิดรอยแตกลายได้ง่าย
มันมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดรอยแตกลายไหมคะ
จริงๆมันก็พอมีแต่ว่าก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเยอะขนาดนั้นซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่าเอ้ยการที่แบบจะสามารถป้องกันรอยแตกลายได้อะคือมันต้องแบบใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ดีๆเนาะแต่ว่าเหมือนกับน้องเอาสารชุ่มชื้นอะไปทาบนพลาสติกอะโอเคกว่าพลาสติกมันจะยืดกว่ามันจะคลากอะมันก็จะนานขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นอะเออหรือว่าถ้ามันคลากแล้วอย่างเงี้ยเราหาสารบางตัวที่ไปลดการอักเสบของการคลากบางทีมันจะกลับมาได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกนั้นมันก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันอีกนิดเดียวมันจะคลากแล้วอะมันช่วยได้แค่นิดเดียวจริง
โปรแกรม Stretch Away อะค่ะทำไมที่คลินิกเราถึงมีสองโปรแกรมมันต่างกันยังไงคะ
ๆอืม ต้องบอกกับ Stretch Away คืออะไร Stretch Away เนี่ยคือเป็นโปรแกรมที่รักษารอยแตกลายเนาะแรกสุดเลยอะเราคิดแค่ตัวโปรแกรมเดียวคือ Stretch Away คือเราจัดเต็มให้กับผู้รับบริการทุกท่านเนาะไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามรอยแตกลายแบบไหนก็ตามเราใช้โปรแกรมนี้ในการรักษาในตัวเนื้อในของตัว Stretch Away อะไม่ใช่ว่าหนึ่งครั้งอะจะรักษาเหมือนกันทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นในแต่ละครั้งอะบางทีเครื่องมือต่างกันยาฉีดเป็นสารคนละตัวกันหรือว่าบางทีต้องใช้เครื่องมือหลายตัวร่วมกันเราก็ทำให้เลยบางคนเนี้ยยังให้นมบุตรอยู่เลยอะซึ่งเราใช้ยาฉีดไม่ได้อ่าเราใช้ได้แค่กลุ่มของเลเซอร์แล้วก็เครื่องมือให้พลังงานเท่านั้นเราก็เลยต้องมีตัวของ Stretch Away Light ขึ้นมาซึ่งตัว Light เนี่ยเราก็จะตัดกลุ่มของพวกยาฉีดออกไปหรือบางคนที่โหรักษาได้ดีมากๆแล้วคอลลาเจนขึ้นมาเต็มแล้วสารเติมเต็มขึ้นมาเต็มแล้วว่าไม่มีความจำเป็นต้องต้องใช้ยาฉีดอ่ะพี่คิดว่าผู้เข้ารับบริการก็ไม่ควรจะต้องไปแบบจ่ายตังกับสารที่เขาแบบจะต้องฉีดเข้าไปเพราะเขาไม่ได้ฉีดก็เลยเป็นแค่กลุ่มของเครื่องมือให้พลังงานกับตัวของเลเซอร์เท่านั้นมันก็เลยกลายเป็นโปรแกรมของ Stretch Away Light ขึ้นมาสำหรับใครที่อยากเข้ามาใช้บริการ Stretch Away หรือ Stretch Away Light นะครับก็สามารถส่งรูปมาให้หมอประเมินกันก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาดูกันว่าจริงๆเนี่ยตัวเองเนี่ยเหมาะกับโปรแกรมอะไร Stretch Away ตัวเป็น Full Function หรือว่าเป็นตัวแค่ Stretch Away Light นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ